กฎแห่งกรรมของเด็กหลงทาง ชีวิตในชนบท ที่ลานหน้าบ้านไม้เก่าของนางบุญมาและกล้า นางบุญมานั่งอยู่ใต้ต้นไม้มองลูกชายกำลังวิ่งเล่นไล่จับไก่อย่างร่าเริงเธอเรียกกล้ามาหาและบอกว่า กล้ามาช่วยแม่เก็บข้าวในยุ้งนาเถอะลูก ครับแม่เดี๋ยวกล้าช่วยแม่เอง ลูกแม่เก่งที่สุดเลย ความฝันของกล้า ข้างกระท่อมเล็กๆในไร่นา กล้านั่งวาดรูปบ้านไม้ในฝันของตัวเอง นางบุญมายิ้มมองลูกด้วยความภูมิใจ กล้าชวนแม่คุยถึงอนาคต แม่ครับกล้าอยากเป็นช่างไม้กล้าจะสร้างบ้านให้แม่อยู่ แม่เชื่อว่าลูกทำได้ถ้าตั้งใจจริง ทางเดินเล็กๆระหว่างบ้านในหมู่บ้าน กล้าถูกเพื่อนชวนไปลองสิ่งใหม่ๆ กล้าลองแค่นิดเดียวเองไม่เป็นไรหรอก กล้าลังเลแต่สุดท้ายก็ยอมตามไป ก็ได้แต่อย่าทำอะไรแปลกๆนะ ที่ไร่ข้าวโพดที่ถูกปล่อยรกร้าง นางบุญมากำลังเก็บข้าวโพดอยู่ตามลำพังใบหน้าซีเซียว มีชาวบ้านเดินมาหาและพูดคุย ชาวบ้านเข้ามาเตือนนางบุญมาด้วยความหวังดี ป้าบุญมากล้าดูเปลี่ยนไปนะลองพูดคุยกับเขาดีๆเถอะ นางบุญมาตอบกลับไปว่า ฉันจะพยายามพูดกับเขาขอบคุณมากนะ ที่ห้องโถงเล็กๆในบ้าน กล้ากำลังนั่งเล่นโทรศัพท์ใบหน้าเฉยชา นางบุญมาได้เดินเข้ามาหาลูกพร้อมน้ำเสียงอ่อนโยน นางบุญมาเอ่ยชวนลูกช่วยทำงานในไร่แต่กล้าปฏิเสธ แม่ไปคนเดียวเถอะผมไม่อยากทำ นางบุญมาบอกลูกไปว่า ถ้าลูกไม่ช่วย แม่ก็ลำบากนะ กล้าบอกแม่ แม่ไปเถอะผมไม่ว่าง ที่ตลาดเล็กๆที่เต็มไปด้วยพ่อค้าแม่ค้า กล้าเดินล้วงกระเป๋าใบหน้าขุ่นมัว มีสายตาของชาวบ้านมองกล้าด้วยความกังวล ชาวบ้านกระซิบกันเมื่อเห็นกล้าเดินผ่าน ดูสิคนที่เคยเป็นเด็กดีกลับกลายมาเป็นแบบนี้ได้ยังไง ชาวบ้านคุยกันเรื่องของกล้า อยากให้เขาเปลี่ยนแปลงจัง แต่เราทำอะไรไม่ได้เลย บริเวณระเบียงบ้านไม้หลังเล็ก นางบุญมานั่งสนทนากับเพื่อนบ้านท่าทางเหนื่อยล้า เพื่อนบ้านได้พูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน เพื่อนบ้านแนะนำให้ส่งกล้าไปฟื้นฟูแต่บุญมายังลังเล ฉันไม่อยากให้เขารู้สึกว่าแม่ทิ้งเขา บางครั้งความช่วยเหลือที่แท้จริงอาจไม่ได้มาในรูปแบบที่เขาชอบแต่เป็นสิ่งที่เขาจำเป็นต้องเจอ ที่ห้องนั่งเล่นในบ้าน นางบุญมาพยายามซ่อนน้ำตาขณะพูดกับกล้า กล้าได้แต่นั่งก้มหน้าขาดความกระตือรือร้น นางบุญมาขอให้กล้าลดการขอเงินจากแม่ แม่ไม่มีเงินเหลือแล้วกล้าลองช่วยแม่ทำงานบ้างเถอะลูก นางบุญมาบอกลูกไปว่า แม่อยากให้ลูกเริ่มต้นใหม่กับแม่ กล้าตอบกลับแม่ไปด้วยน้ำเสียง แม่พูดไปเถอะผมไม่อยากฟัง ที่ถนนในหมู่บ้านที่มืดสลัว ชาวบ้านรวมตัวพูดคุยเรื่องกล้าด้วยความเป็นห่วง เจ้าหน้าที่ตำรวจเดินเข้ามาสอบถามข้อมูล ชาวบ้านให้ข้อมูลตำรวจเกี่ยวกับพฤติกรรมของกล้า เขาควรได้รับโอกาสแก้ไขถ้าจับตัวได้ ก็พาไปฟื้นฟูเถอะ เราอยากให้เขากลับมาเป็นคนดีเหมือนเดิม การจับกุมของตำรวจ ที่ลานหน้าบ้านของกล้า กล้าพยายามหลบหนีแต่หยุดเมื่อเห็นสีหน้าของชาวบ้าน เจ้าหน้าที่ตำรวจยืนจับตัวเขาด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล ตำรวจบอกกล้าว่า เราอยากช่วยนายแก้ไขตัวเอง เจ้าหน้าที่ตำรวจบอกกับกล้าว่า กลับไปเริ่มต้นใหม่ได้ถ้านายเลือกที่จะเปลี่ยน กล้าตอบ ผมจะลองทำตามที่พวกคุณบอก ที่ห้องขังเล็กๆในสถานีตำรวจ กล้าได้แต่นั่งมองออกไปนอกหน้าต่างด้วยสีหน้าสำนึกผิด กล้าครุ่นคิดถึงคำพูดของแม่ ชีวิตคนเราขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราทำไว้ แม่ผมขอโทษจริงๆผมจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง โครงการฟื้นฟูในเรือนจำ ที่ห้องเรียนในเรือนจำ กล้าตั้งใจฟังครูสอนเกี่ยวกับชีวิตที่มีความหมาย กล้าตั้งคำถามเกี่ยวกับการเริ่มต้นใหม่และครูให้กำลังใจ เริ่มต้นจากการให้อภัยตัวเองก่อน ครูบอกกับกล้าว่า การเปลี่ยนแปลงต้องเริ่มจากใจของเราเอง ที่โรงอาหารในเรือนจำ เพื่อนนักโทษนั่งพูดคุยถึงชีวิตนอกเรือนจำ กล้าฟังอย่างตั้งใจและแสดงท่าทางมุ่งมั่น กล้าบอกกับเพื่อนว่า เมื่อออกไป ผมจะไม่กลับมาที่นี่อีก ผมจะเป็นคนใหม่ ผมจะทำให้แม่ภูมิใจในตัวผมอีกครั้ง บทเรียนที่เปลี่ยนชีวิต วันที่พ้นโทษ เจ้าหน้าที่เปิดประตูเรือนจำ กล้าก้าวออกจากเรือนจำด้วยสีหน้าหนักแน่น เจ้าหน้าที่เรือนจำได้ส่งยิ้มให้กำลังใจ กล้ายืนมองท้องฟ้าสีครามเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีความรู้สึกผสมผสานระหว่างความหวังและความกังวล นี่คือโอกาสใหม่ของฉัน เจ้าหน้าที่เรือนจำได้บอกกับกล้า ชีวิตใหม่เริ่มต้นที่วันนี้ขอให้คุณเดินหน้าต่อไปอย่างมั่นคง กล้ายิ้มและตอบไป ขอบคุณครับผมจะไม่ทำผิดอีกแล้ว หลังจากพ้นโทษออกมากล้าก็มาทำการช่วยเหลือชุมชนตามที่ศาลาวัดกลางหมู่บ้านช่วยงานต่างๆของชุมชน กล้ายิ้มแย้มขณะช่วยงานชุมชน ชาวบ้านเริ่มยอมรับกล้าด้วยรอยยิ้ม กล้าอาสาช่วยจัดงานในวัดเพื่อสูตรความตั้งใจของเขาชาวบ้านเริ่มเปลี่ยนมุมมองและยอมรับเขามากขึ้น กล้าดูเปลี่ยนไปเยอะนะถ้าตั้งใจจริงก็ขอให้เดินหน้าต่อไป ครับผมจะทำให้ทุกคนเห็นว่าผมเปลี่ยนไปแล้วจริงๆ กล้าตัดสินใจที่จะเข้าพบตำรวจครั้งแรก ที่สถานีตำรวจในอำเภอ กล้ายืนนิ่งด้วยสีหน้าจริงจัง สารวัตรมองกล้าด้วยความสงสัย กล้าอาสาทำงานเป็นสายข่าวให้ตำรวจผมอยากช่วยจับคนที่ทำให้ผมต้องเสียคน กล้าบอกกับสารวัตรไปว่าผมขอทำเพื่อแม่และเพื่อสังคม สารวัตรบอกกับกล้าถ้านายพร้อมจะเสี่ยง ฉันก็พร้อมช่วยนาย การเตรียมตัวก่อนเริ่มงานของกล้า สถานที่ห้องประชุมเล็กๆในสถานีตำรวจ กล้าตั้งใจฟังคำแนะนำ ตำรวจรุ่นพี่ได้แนะนำวิธีทำงาน กล้าศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับกลุ่มผู้ค้ายาเสพติดและวิธีเก็บข้อมูลอย่างปลอดภัย ตำรวจรุ่นพี่ได้บอกกับกล้าว่า จำไว้ว่านายต้องไม่แสดงพิรุธ กล้าตอบรับ ผมจะทำอย่างดีที่สุดครับ การเข้าแฝงตัวครั้งแรก ที่ลานกว้างที่มีกลุ่มคนมาชุมนุม กล้าท่าทางนิ่งสงบแต่แววตามุ่งมั่น พ่อค้ายาได้มองกล้าด้วยสายตาสงสัย กล้าเริ่มสร้างความไว้ใจในกลุ่มพ่อค้ายาเขาต้องระวังตัวทุกย่างก้าว พ่อค้ายาถามกับกล้าว่า นายมาทำอะไรที่นี่ กล้าตอบ แค่มองหาทางทำเงินเหมือนทุกคน พ่อค้ายาจึงได้ชวนกล้าไปทำงานด้วย การรวบรวมข้อมูล ที่บ้านร้างที่ใช้เป็นแหล่งรวมตัว กล้าท่าทางสงบนิ่งขณะบันทึกข้อมูล ลูกน้องพ่อค้าได้มองกล้าด้วยความระแวง กล้าสังเกตการและบันทึกข้อมูลสำคัญอย่างเงียบๆ กล้าได้แต่คิดในใจ แค่ใจเย็นใจเย็นฉันต้องไม่พลาด ความระแวงในกลุ่ม ที่ลานหลังบ้านร้าง พ่อค้ายามองกล้าด้วยสายตาไม่ไว้วางใจ กล้าแสดงท่าทีเป็นมิตร พ่อค้ายาเริ่มสงสัยในตัวกล้าแต่กล้าสามารถเบี่ยงเบนความสนใจได้ทัน พ่อค้ายาบอกกับกล้าว่า นายดูเหมือนรู้เยอะไปหน่อยนะ กล้าได้ตอบกลับ ถ้าผมอยากรวย ผมต้องรู้ทุกอย่าง การส่งข้อมูลให้ตำรวจณที่จุดนัดพบลับในป่า กล้าส่งข้อมูลสำคัญให้ตำรวจเพื่อนำไปวางแผนการจับกุม สารวัตรแสดงความพอใจ สารวัตรบอกกับกล้าว่า นายทำได้ดีมาก อีกไม่นานเราจะจัดการทุกอย่าง กล้าก็ได้บอกกับสารวัตร ผมจะทำให้สิ่งนี้สำเร็จเพื่อแม่ การวางแผนการจับกุม ที่ห้องประชุมในสถานีตำรวจ หลังจากได้รับข้อมูลสำคัญจากกล้าตำรวจประชุมวางแผนการจับกุมเครือข่ายค้ายาเสพติดรายใหญ่ในพื้นที่กล้าถูกเรียกมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อให้แผนรัดกุมที่สุด สารวัตรพูดกับกล้า ข้อมูลจากนายคือกุญแจสำคัญ งานนี้ต้องไม่มีพลาด กล้าบอก ผมพร้อมทำทุกอย่างเพื่อช่วยเหลือ การเข้าจับกุม ที่โกดังร้างที่เครือข่ายใช้ซ่อนยา กล้ายังคงอยู่ในกลุ่มพ่อค้าแสดงท่าทางปกติ ตำรวจได้บุกเข้าโกดังตามแผนที่วางไว้โดยมีข้อมูลจากกล้าเป็นตัวนำทุกอย่างดำเนินไปอย่างราบรื่นจนสามารถจับตัวหัวหน้าเครือข่ายได้ ตำรวจได้ตะโกน อย่าขยับพวกคุณถูกจับในข้อหาค้ายาเสพติด กล้าคิดในใจ ทุกอย่างจบสิ้นแล้ว ที่สถานีตำรวจ หลังการจับกุมกล้าเข้ามาช่วยดูแลและพูดคุยกับเหยื่อเพื่อสร้างกำลังใจให้พวกเขาเริ่มต้นใหม่ กล้าได้บอกกับน้องๆไปว่า ผมเคยเป็นเหมือนคุณแต่คุณยังมีโอกาสที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่ เหยื่อวัยรุ่นจึงได้ขอบคุณกับกล้า ขอบคุณครับผมจะพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเอง ชีวิตใหม่ของกล้า กล้าได้เปิดร้านไม้เล็กๆในหมู่บ้าน กล้ากำลังเลื่อยไม้ด้วยความตั้งใจ กล้าตั้งร้านขายงานไม้ที่เขาเคยใฝ่ฝันชาวบ้านเริ่มกลับมามอบความไว้วางใจให้เขาอีกครั้งและมีชาวบ้านเข้ามาอุดหนุนสินค้าอยู่เรื่อยๆ ชาวบ้านบอกกับกล้า ฝีมือนายดีจริงๆกล้า ดีใจที่เห็นนายกลับมายืนได้อีกครั้ง กล้ากล่าว ขอบคุณครับผมจะทำให้ดีที่สุด การเป็นอาสาสมัคร ที่ศูนย์ฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติด กล้าสีหน้ามุ่งมั่นขณะพูดคุยกับผู้เข้าร่วมโครงการและกล้านำประสบการณ์ในอดีตมาแบ่งปันเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนที่ยังหลงผิด ผู้เข้าร่วมตั้งใจฟังด้วยความหวัง กล้าได้บอกกับผู้เข้าร่วมอบรม ชีวิตเราเริ่มใหม่ได้เสมอ ถ้าเราตั้งใจและมีความหวัง ผมจะพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองเหมือนคุณ การรำลึกถึงแม่ ใต้ต้นไม้ใหญ่ที่บ้านเก่า กล้านั่งเงียบๆมองท้องฟ้าพร้อมรูปถ่ายแม่ในมือ ในคืนที่ดาวเต็มฟ้ากล้านั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่เขารำลึกถึงแม่ที่เขารักและคิดถึงเสมอแม้แม่จะไม่ได้อยู่เห็นความเปลี่ยนแปลงในตัวเขาแต่กล้าเชื่อว่าแม่จะภูมิใจ กล้าเอ่ย แม่ครับผมทำสำเร็จแล้ว ขอบคุณที่แม่สอนผมให้เข้มแข็งแม้ผมจะมองเห็นในวันที่สายไป แต่ผมจะใช้ชีวิตที่เหลือเพื่อทำความดีแทนแม่ เรื่องราวจบลงด้วยภาพกล้าที่ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและมีความหมายในชุมชนที่เขาเติบโตมาเป็นบทเรียนที่สะท้อนถึงการลุกขึ้นจากความผิดพลาดและการใช้ชีวิตเพื่อไถ่โทษและมอบความหวังให้กับผู้อื่น